นี่มันหัวใจไม่ใช่กระดาษ แต่ถ้าเธอไม่ให้โอกาส จะฉีกให้ขาดก็ไม่ว่ากัน ผิดที่เราไม่ดี หรือผิดที่เราไม่มี ถ้าชวนไปวิ่งอะไม่ว่าง ชวนกินหมูย่างสิว่างแน่นอน โสดมานานแล้วนะ ไม่คิดจะจีบกันบ้างเหรอ อ่อยแล้วนะ สรุปตอนนี้เราอยู่ไหน อยู่ในใจ หรืออยู่ในจอ การที่จะให้คนคนหนึ่งมาเชื่อใจเรามันยากนะ เพราะไม่รู้ว่าเขามองเราแบบไหน ยากพอๆกับเราจะไปเชื่อใจใคร ว่าเขาก็จะไม่ทำให้เราเสียใจ แต่สุดท้ายก็เหมือนเดิม กว่าจะดีก็ต้องผ่าน เอ บี ซี มาก่อนจ้า อย่าไปคิดถึงอะไรที่ไม่มีทางกลับมาได้เลย เป็นคนใจร้อน แค่เขามากดไลค์ก็ทักไปถามเขาแล้วว่า คิดค่าสินสอดเท่าไหร่ เราเจ็บเพราะเธอมามากพอแล้ว แกล้งโง่ก็ลำบาก พอรู้มากก็เสียใจ กฎของการเดินไปข้างหน้า คือห้ามเสียดายกับสิ่งที่ผ่านมา ข้อดีของการไม่โกหกคือ ไม่ต้องคอยจำว่าโกหกอะไรบ้าง คนอื่นก็มีแฟนกันหมดละ ส่วนตัวเรายังโสดอยู่เลยโว้ย บัดสิมักกะมัก บัดสิไปกะไป หัวใจเบาะหรืออิหยัง คือเปลี่ยนไปไวแท้ ปิดกั้นความคิดเห็นได้ แต่อย่าปิดกั้นความคิดถึงก็พอ ถ้าไม่จริงจัง อย่ามาพังใจตู สวยไม่สุด แต่สะดุดทุกสายตา ไม่ต้องการแล้วใช่ไหม งั้นเราไปนะ ยิ่งโตยิ่งรู้ว่าเจ้าชู้มันไม่เท่ เรื่องของเรามันจบแล้ว ทำไมไม่รู้จักจำซักที เป็นแค่เสือ อย่าโชว์เหนือกว่านายพราน อาจารย์ก็เมา เราก็เยิ้ม ความดีก็เหมือนกางเกงใน มีติดตัวไว้ตลอด แต่ไม่ได้โชว์ หมากาน่ะล่องแพ แต่ถ้าเขาไม่แคร์อะล่องลอย ไม่มีใครอยากเข้าไปเป็นเรื่องน่าเบื่อในชีวิตของใครหรอก ใช่สิ คนที่เธอรักคือเขา ไอ้เราอะมันทะเล โดนฝนก็คงจะเป็นไข้ แต่ที่โดนใจก็คงจะเป็นเธอ คุณใจร้ายไปดิ ผมมีหน้าที่แค่ชินอยู่แล้ว ขอขอบคุณเจ้าของแคปชั่นดีๆ ที่ Papa ได้นำมาเผยแพร่ต่อ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Papa ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ